นั่ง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 นู้นนู้นห้องนู้นห้องนู้นไปไปเคลียร์ห้องนู้นก่อน หยุดครับอยู่ที่นี่ครับ เอาไปเอาไป เอาไปเลยฮะ เอาไปเอาไป ทำไมฮะทำไมมาเปิดใครเปิดอ่ะ ไอคนนั้นด้วยดิยืนอยู่หน้า เอามาเลยเอามาเลย เออ ออสออสออสถ่ายคลิป ถ่ายคลิปต่อแล้วหน่อยเราจะใช้โทรศัพท์ พี่เชิญพี่เชิญพี่เชิญโทรหาผู้กำกับ ใช้โทรศัพท์โทรหาผู้กำกับหน่อย นะครับนี่เป็นห้องนะฮะห้องควบคุมนะฮะที่ที่มีเสมียน เสมียนนั่งอยู่นะครับมีเงินนะครับ เพราะว่าไพ่พวกนี้มันแจก อยู่ชายแดนมาเนี่ยมันรู้อย่างนี้ก็ทิ้งเลย มันก็เลยต้องทิ้ง ทิ้งเลยพี่ทิ้งเลย
ที่มีลูกค้าก็มา
โควิดรอบแรก
ค่ะเขาประกาศ
สองปีแล้วนะ
เขาประกาศให้กลับแต่หนูไม่กลับเพราะว่าพามา รายวัน
วันเท่าไหร่
วันละพัน
วันละพัน
ค่ะ
อ๋อ
เคยเคยมานั่ง มานั่งเฝ้าโต๊ะให้เขาค่ะ
แล้ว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 ใครเป็นคนจ้างอ่ะ
หนูก็มาต่อต่อตามเพื่อนมาเหมือนกันไม่รู้ใครเป็นหัวหน้าใครไม่มีใครเป็นหัวหน้าใครทั้ง
อ๋อตามเพื่อนมาอ๋อ แล้ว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 เรามากันกี่คนอ่ะ
คะ
มากันมากันกี่คน
หนูเพื่อนหนูแค่สามคน
ที่อยู่ข้างบนนะนะสามคนนะผู้หญิงนะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือมาเรารู้แล้วว่าว่ามาทำที่เนี้ยที่ทำคาสิโนนะ
ค่ะ
แจกแจกอะไรเราแจกไพ่เหรอ อ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
เป็นแจก หนูยังไม่ได้แจกเลยเมื่อกี้พ่อพี่เขาเรียกให้มาช่วยนับตังค์
เหรอแล้วเราเล่นเล่นออนไลน์ด้วยป่ะ
ค่ะ
เล่นเล่นผ่านออนไลน์ไหมมีการถ่ายทอดออกออนไลน์ป่ะ
ไม่ถ่ายทอด
ไม่เลย
อันนี้ประเภทยัง walk in หรือว่าเดินมาเล่นอยู่นะครับยังยังไม่ถึงกับขั้นออนไลน์นะครับเพราะว่าเราพอทราบว่าจะมีการเริ่มเล่นเนี่ยพอเรามีการสืบทราบแล้วก็รายงานท่านนายอำเภอทราบแล้วก็ได้มาร่วมกันจับกุมเลยนะครับจากการสืบสวนก็เพิ่งเล่นนะครับเพิ่งเล่นนะครับก็ยัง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 เงินยังไม่สะพัดเพราะเราเราด้วยด้วยมาตรการของรัฐบาลอยู่แล้วครับแล้วก็ด้วยทางของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วในเรื่องของการการพนันเราไม่ให้มีการมั่วสุมกันอยู่แล้วครับก็มีการร่วมกันลักลอบเล่นการพนัน นะครับแล้วก็พวกไพ่เสือมังกรและบาคาร่าแล้วก็เดี๋ยวก็จะสืบ ครับแล้วก็ตามพรกฉุกเฉินนะครับแล้วที่เหลือเราก็จะสืบสวนในเรื่องของ เจ้าของนะครับเริ่มมีการทำสัญญามีการเช่าอะไรกันหรือเปล่านะครับ
เจ้าของเป็นคนไทยหรือต่างด้าวครับ
จากการสืบสวนเบื้องต้นนะครับเป็นคนไทยครับ